สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ในคาบเรียนที่2กับคุณครูกุลธิดาตันผานิชหรือเด็กๆอาจจะเรียกสั้นๆว่าครูเกตได้เลยนะคะ วันนี้ครูเกตก็ยังคงมีหลักภาษาที่น่าสนใจมาสอนให้กับนักเรียนอีกแล้วนะคะ คำไหนต่างจากพวก ให้นักเรียนสังเกตคำที่ครูกำหนดให้นะคะ ว่ามีคำไหนที่ต่างจากพวก มีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่าบันดาล บันได บันทึก บันเทิง แล้วก็คำว่าจัดสรรใช่ไหมคะ ใครได้คำตอบแล้วบ้าง คำตอบจะเหมือนครูหรือเปล่าคะถ้ามองโดยภาพรวมเราจะรู้เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเรียนเรื่อง คำบันมาแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นคำที่ต่างจากพวกเลยก็คือคำว่า จัดสรรนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะได้เรียนในเรื่องของ คำที่ใช้รอหันค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของหลักการอ่านคำที่ใช้รอหันกันนะคะ เราก็ต้องเรียนรู้ลักษณะของรอหันกันก่อนค่ะ ว่ารอเรือสองตัวนี้ทำหน้าที่อะไรบ้าง มาดูค่ะ รอหันเป็นพยัญชนะรอเรือสองตัว เขียนติดกัน โดยไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นที่ไม่มีรูปสระค่ะ สำหรับหน้าที่ของรอเรือตัวแรกนะคะ ทำหน้าที่อะไรคะเด็กๆทำหน้าที่เป็นอะไรคะไม้หันอากาศ ในส่วนของรอเรือตัวที่สอง หรือว่ารอเรือที่อยู่ข้างหลังนะคะ จะทำหน้าที่เป็น เหมือนตัวนอหนูนะคะ เป็นเหมือนตัวนอหนูสะกด ฉะนั้นเราจะอ่านออกเสียง อันค่ะ เราจะอ่านออกเสียงว่าอันนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าจำได้ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในเรื่องของหลักการอ่านคำที่ใช้ ร หันกันเลยค่ะคำที่ใช้ ร หันนะคะ มีหลักการอ่านดังนี้ค่ะ แบบที่หนึ่งก็คือคำที่ใช้ ร หันไม่มีตัวสะกด แบบที่สองคำที่ใช้ ร หันมีตัวสะกดนะคะคำที่ใช้ ร หันไม่มีตัวสะกดนะคะ คือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนผสมเสียงอะนะคะ และมีเสียงตัวสะกดในมาตรากลนั่นเองเรามาดูตัวอย่างคำที่ใช้ ร หันมีตัวสะกดกันนะคะเด็กๆ คำที่หนึ่งค่ะ มัญญาตอ่านว่ามัญญาต คำที่สอง จัญญา อ่านว่าจัญญา คำที่สาม ขัน อ่านว่าขัน คำที่สี่ สวรรค์ อ่านว่าสวรรค์ คำที่ห้า สรรพากร อ่านว่าสรรพากร เอาละค่ะเด็กๆ เรามาฝึกอ่านคำที่ใช้ ร หันไม่มีตัวสะกดกันค่ะ คำแรกนะคะ อ่านว่าอะไรคะ จรรโลง จรรโลง กรรโชก กรรโชก สรรเสริญ สรรเสริญ ดึกดำบรรพ์ ดึกดำบรรพ์ ยรรยง ยรรยง ครรลอง ครรลอง กรรแสง กรรแสง สรรหา สรรหา มหัศจรรย์ มหัศจรรย์ สรรสร้าง สรรสร้าง และสุดท้ายนะคะ ตั้งครรภ์ ตั้งครรภ์ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆ ง่ายใช่ไหมคะ คำที่ใช้ รอหันมีตัวสะกด เราจะอ่านออกเสียงเหมือนผสมเสียงอะและมีเสียงตัวสะกดตามมาตราตัวสะกดของคำคำนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำกันเลยนะคะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ เรามา ดูตัวอย่างคำที่ใช้ รอหันมีตัวสะกดกันบ้าง คำแรกอ่านว่าอะไรคะเด็กๆ กรรมการอ่านว่ากรรมการ คำที่สองธรรมดาอ่านว่าธรรมดา คำที่สามวรรณคดีอ่านว่าวรรณคดี คำที่สี่อุปสรรคอ่านว่าอุปสรรค คำสุดท้ายค่ะผิวพรรณอ่านว่าผิวพรรณ เอาละค่ะเด็กๆหลังจากที่เราไปดูตัวอย่าง แล้วก็ได้อ่านออกเสียงตัวอย่างคำที่ใช้ รอหันมีตัวสะกดกันไปแล้วนะคะรอบนี้นักเรียนจะได้ฝึกอ่านค่ะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามครูนะคะ พรรณนา อ่านว่าพรรณนา บรรพการอ่านว่าบรรพการ บัญชาอ่านว่าบัญชา วรรคตอนอ่านว่าวรรคตอน วรรณคดีอ่านว่าวรรณคดี นิทรรศการอ่านว่านิทรรศการ ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆออกเสียงกันได้ใช่ไหมคะอ่านกันได้ใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆสงสัยไหมคะว่ามีคำยากหรือเปล่าไม่เข้าใจหรือเปล่าอย่างเช่นคำว่าอะไรคะพรรณนาพรรณนาก็หมายถึงว่าการกล่าวเป็นเรื่องราวที่ ให้เห็นภาพนะคะ บรรพกาลล่ะหมายถึงอะไรเด็กๆคะ บรรพกาลก็หมายถึงว่าดั้งเดิมนะคะ เก่าๆดั้งเดิม เอาละค่ะเด็กๆครูก็มีหลักการอ่านตัว รอหันเพิ่มเติมมานะคะ หากนักเรียนมีความสงสัยว่าเอ๊ะถ้าในรูปแบบที่มีตัว ของคำในคำอะค่ะที่มีตัวการันเข้ามาจะอ่านอย่างไรครูมีคำตอบให้ค่ะคือถ้า รอหันอยู่หลังพยัญชนะและมีตัวการันนะคะอยู่ข้างหลังรอหัน เราจะออกเสียงว่าอันค่ะอย่างเช่นครูยกตัวอย่างคำว่าคันหรือว่าตั้งครรภ์นะคะ อ่านว่าคัน สวรรค์อ่านว่าสวรรค์ อัศจรรย์อ่านว่าอัศจรรย์นะคะตัวการันในตัวอย่างที่ครูยกมาก็จะมีตัวอะไรคะ มีตัวพอ พอสำเภา มีคอควาย มียอยักษ์ใช่ไหมคะ มีตัวการันที่อยู่ที่ไหน มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่ที่นั่น เราจะไม่อ่านออกเสียง ฉะนั้นเราอ่านเฉพาะตัวพยัญชนะใช่ไหมคะ ข้างหน้า แล้วก็มี ตัว รอหัน เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้ ในเรื่องของ คำที่ใช้รอหันแล้วใช่ไหมคะ เรามาทำกิจกรรมอ่านเรื่องถ้าหากฉันมีเวทมนต์นะคะ แล้วเด็กๆสังเกตคำที่ใช้บันรอหันที่อยู่ในเนื้อเรื่องถ้าหากฉันมีเวทมนต์ไว้ให้ดีนะคะ ว่ามีจำนวนกี่คำ และเป็นประเภทไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อหา เรื่องถ้าหากฉันมีเวทมนต์ไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ ฉันได้มีโอกาสไปชมนิทรรศการเรื่อง ธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมที่จังหวัดนครสวรรค์ ภายในงาน มีกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติมากมาย ฉันได้ตระหนักว่า ทุกวันนี้ บรรดามนุษย์ทั้งหลายที่เป็นตัวการทำลายโลก ฉันจึงคิดว่าหากฉันมีเวทมนต์ ฉันจะบันดาลให้โลกนี้กลับคืนสู่ธรรมชาติให้มากที่สุด ให้ป่าเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ สรรพสัตว์มีความเป็นอยู่เหมือนยุคดึกดำบรรพ์ และเมื่อนั้นบรรยากาศของโลกใบนี้ คงจะสดใส และน่าอยู่เหมือนเดิม ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อเรื่องถ้าหากฉันมีเวทมนต์ เด็กๆสังเกตไหมคะว่ามี การใช้คำบันและก็บันรอหันกี่คำ เรามานับกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ บรรทัดที่หนึ่งเลย มีคำว่าอะไรคะ นิทรรศการ คำที่สอง ธรรมชาติ บรรทัดที่สองนะคะ สวรรค์ กิจกรรม สร้างสรรค์ ถ้าในกรณีที่เป็นคำซ้ำนะคะ อย่างเช่นธรรมชาติ เด็กๆไม่ต้องขีดซ้ำแล้วนะคะ เด็กๆไม่ต้องนับคำเพิ่มแล้วเนาะ ต่อมาบรรดา บันดาล คำว่าพันนะคะ สรรพสัตว์ ดึกดำบรรพ์ บรรยากาศ เอาละค่ะเด็กๆ มีทั้งหมดกี่คำคะ มีทั้งหมด เดี๋ยวเราไปนับพร้อมๆกันเลย มีทั้งหมด 11 คำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าถูกต้องหรือเปล่า คำแรกนะคะ นิทรรศการ นิทรรศการนะคะ เป็นคำรอหันมีตัวสะกดค่ะ ธรรมชาติ เป็นคำรอหันมีตัวสะกดเช่นกันค่ะ คำว่าธรรมนะคะ สวรรค์ เป็นตัวรอหันไม่มีตัวสะกดนะคะ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่ามีตัวการันนั่นเอง ต่อมากิจกรรม กิจกรรมนะคะ เป็นอะไรคะ เป็นการอ่านแบบรอหันที่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะ คำว่ากรรมนะคะ ต่อมาสร้างสรรค์คำว่าสรรนะคะ เป็นตัวรอหันที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อมาคำว่าบรรดา บรรดาเป็นคำบันนะคะ บันดาล บันดาลก็เป็นคำบันเช่นกันค่ะ ต่อมาคำว่าพัน เป็นรอหันมีตัวสะกด คำว่าสรรพสัตว์นะคะ เป็นตัวรอหันมีตัวสะกดนะคะคำว่าสัพคำต่อไปเลยค่ะ ดึกดำบรรพ์ เป็นรอหันไม่มีตัวสะกดนะคะ เพราะอะไร เพราะว่ามีตัวการันนั่นเอง คำสุดท้ายค่ะ บรรยากาศเป็นคำที่ใช้บันนะคะ ค่ะเด็กๆ หลังจากที่ เด็กๆ ได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้บันใช่ไหมคะ แล้วก็ในคาบนี้ก็เป็นการเรียนรู้ในเรื่องของการใช้บัน ใช้รอหันนะคะ ทีนี้ครูก็ฝากให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดหน้า 71 นะคะ เราจะใช้หนังสือแบบฝึกหัดเล่มที่ครูขึ้นรูปให้เลยนะคะ ในหน้า ก็เป็นหน้าเดียวที่ครูขึ้นรูปให้นะคะ ก็คือหน้า 71 นะคะเด็กๆ แล้วคาบต่อไป ก็ค่อยมาเฉลยในคาบกันนะคะ